ดูคลิปแล้วปวดหัวแทนเลยนะครับต้องใช้คำว่าเป็นโจรกระจอกครับหนีตำรวจนะครับไล่ล่าแต่ปรากฏว่าดันเลี้ยวหนีตำรวจเข้าไปในพื้นที่ของกองทัพอากาศครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับทาง ทวิตเตอร์ โหลกแดงเนี่ยมีการนำมาลงครับแล้วก็ระบุข้อความบอกครับว่าเคยได้ยินในหนังบ่อยๆว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่น่าจะไม่ใช่เคสนี้โจรขโมยตัดสายไฟขับรถหนีตำรวจเข้าไปในกองทัพอากาศเจอ ตีนสหนี่ อะไรจะโง่ขนาดนั้นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมคือในคลิปเหตุการณ์เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทางสหหรือว่าสารวัตรทหารเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถเก๋งคันหนึ่งตามเป็นพรวนเป็นจำนวนมากครับมีการใช้อาวุธปืนยิงไปที่ยางรถเพื่อจะหยุดรถของคนร้ายนะครับเมื่อเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขับหนีนะครับและไปไม่รอดจอดรถคนบนรถต่างพากันวิ่งลงคูน้ำครับในข้างทางแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับกุมตัวไว้ได้ทั้ง3คนโจรลักสายไฟครับโอ้โหหนีขนาดนี้กระจอกจริงๆครับ
3 นาทีไล่ล่านะครับผู้ร้ายน่าจะขโมยสิ่งของ ตอนนี้ตำรวจกำลังเจ้าหน้าที่สหกำลังไล่สกัดอยู่นะครับผม